โอเคครับสวัสดีครับพี่ป๋อมครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม
อยู่ที่อวดดีไซน์แอนด์แกลเลอรี่สุขุมวิท36ครับ
ครับผม
สุขุมวิท36ซอยนภาศัพท์แยก1
ครับผม
ก็เป็นพื้นที่ แสดงงานศิลปะที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ31 สิงหาคม
ครับผม 31ครับผม
ครับผม ครับผม ถือว่างานนี้เป็นงานแรกเลยที่เปิดตัว
งานแรกที่รวมศิลปินหลายๆคนเข้ามา
ครับผม
โดยมี คุณเปียก
ครับผมอาจารย์นิพนธ์
ครับผม ครับผมอาจารย์นิพนธ์มา ช่วยดูเป็น ประสานงานอะไร curator ให้ ก็จริงครับผม
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เราตั้งใจจัดงานแสดงของศิลปินแนวไหนประมาณไหนศิลปินไทยอะไรยังไงหรือ
จริงๆแล้วก็อยากให้ อาจารย์เปียกอะเขาเป็นคนคัด
อืม
ศิลปินเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันก็ว่าพื้นที่เราจะแสดงงานประมาณไหนประมาณไหนแต่ก็คงเป็นหลากหลายครับเพราะว่าพื้นที่มันได้ทั้งงาน sculpture ทั้ง
อืมได้ทั้งข้างนอกด้วย outdoor ใน
งาน paint ใช่
indoor ด้วย
ใช่ outdoor ด้วย indoor ด้วยอันไหนที่ outdoor มันก็สามารถแสดงได้อะไร
อืม
แล้วก็พื้นที่ก็ สามารถโชว์รูปได้หลากหลายแสดงงานได้หลากหลายขึ้น
ส่วนใหญ่ก็จะหมุนเวียนไปประมาณสัก
ใช่ครับหมุนเวียนนะครับ
ทุก 2 เดือน
คิดไว้จะประมาณทุก2 เดือนนะครับทุก 2 เดือน2
ทุก 2 เดือนได้
เดือนให้มันมี movement เกี่ยวกับสถานที่นี้อะไร
อืม ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ทางศิลปะใหม่ที่เปิดขึ้นในกรุงเทพอะ
ใช่ ใช่ครับผม
เชิญชวนนิดนึงทั้งศิลปินและผู้ชมนะ
ขอเชิญชวนศิลปินที่อยากจะแสดงงานในพื้นที่ของอวดดีไซน์แกลเลอรี่ครับเราเข้ามาแล้วก็เอางานมานำเสนอกันแล้วก็ดู โดยมีอาจารย์เปียกเขาจะช่วยดูกลั่นกรองว่าโอเคงานจะเป็นทิศทางไหนจะได้หากลุ่ม มาแสดงงานร่วมกันบ้างแล้วก็โซโล่ เป็นศิลป์โซโล่เดี่ยวบ้างอย่างเงี้ย ก็พื้นที่ก็จะเปิดให้คนได้ชมตั้งแต่วัน พุธถึงวันอาทิตย์จันทร์อังคารจะหยุด
อ่า
เราก็มีคาเฟ่อะไรไว้รองรับ
ครับผมประมาณกี่โมงครับเปิดทาง office time
ประมาณ 10 โมงอะครับถึง
10 โมงถึง1
5 ถึง 6 โมงเย็นนะครับครับผม
5 ถึง 6 โมงเย็น ซอยนภากาศ1
นภาศัพท์ 1
นภา 1
ครับผมนภาศัพท์แยก1ซอยสุขุมวิท36ครับผม
ลง
ลง BTS ทองหล่อครับมา
เข้ามาได้เลย โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ได้